สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกันค่ะ ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ 1 สิงหาคมปี 2564 นี้นะคะ และต้องบอกกันก่อนว่าเราจะไม่ได้มีการจัดอันดับว่าใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 หรืออันดับ 3 นะคะ เราก็จะยกมาแล้วก็อธิบายกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ คิวนี้ค่ะเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวพฤษภท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคเฮงรวยปังในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะคุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ และคุณมีดาวพระพฤหัสนะคะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะในขณะนี้เวลานี้นะคะ ดาวพระพฤหัสได้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะ คือเรือนการงานของคุณนั่นเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีข่าวดี มีโชคดี มีโอกาสดี มีจังหวะดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะสมัยยังไม่อยากจะให้มุ่งไปในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมากนัก โดยมากแล้วความโชคดีของคุณจะมาจากการงาน จะมาจากการกระทำจะมาจากการลงมือทำนั่นเองค่ะ ชาวพฤษภในช่วงนี้ทำบุญขึ้นนะคะ สามารถที่จะกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หมั่นทำบุญทำทาน มีเกณฑ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะอวยพรอวยชัยให้กับคุณนั่นเองค่ะ และมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีรับโอกาสดีๆ รวมถึงรับความโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเกณฑ์ที่จะรับทรัพย์รับโชคในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าแสดงความยินดีกันไว้ตรงนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ